ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ยายแมวพามาเบิ่งหัวยิงเด้อ เขาเอิ้นหัวสปริงเกอร์ หัวใหญ่ เขาเอิ้นหัวยิงค่ะ แถวบ้านเนี่ย ทีนี้ยายแมวก็ได้ไว้สำหรับแต่ก่อนเฮ็ดมะพริกมะเขือเนาะ เป็นหัวสปริงเกอร์แบบอันตบเอาอะค่ะ แฮงดันสูงเนาะ ยายแมว อันตะหว่างก็เฮ็ดลวดไว้บัง เพราะว่ามันเวลาน้ำออกอะ มันเป็นเลาไปค่ะ มันบ่ค่อยแตก ก็เลยเอาบังไว้ ให้มันเป็นฝอยค่ะ อันนี้ก็อันน้อยนี่ก็บังคือกัน ให้มันเป็นฝอย เดี๋ยวยายแมวสิเปิดให้เบิ่งเนาะ ค่ะ เป็นเฮ็ดประดิษฐ์ อันนี้เป็นแป๊บ ก็มาก็เป็นขามันค่ะ มีสามขาเนาะ เป็นเหล็ก นี่ก็เอาไว้เหยียบ นี่ เห็นบ่ค่ะ อันนี้เป็นเหล็กงอๆ ไว้เวลาหั่นเฮาก็เอาเสาเหยียบลง มีสามขา พับได้ค่ะ ขานะ เวลาพับ เวลาเฮาพับก็พับแบกไปค่ะ พับสามขาแบก ย้ายไปหดมุ้งไม้ค่ะ แล้วก็ต่อกับสายยางเนาะ เป็นนิ้วซี่กับหรือนิ้วครึ่งก็ได้ค่ะ แล้วแต่ สายยางเราซื้อมาก็มียางฮัดค่ะ ยางฮัดนี่เป็นยางในเก่าของมอไซค์ค่ะ เราก็มาตัดเป็นเส้นเนาะ ไว้มาฮัดเอาค่ะ ก็เป็นหัวหนึ่งประมาณ เดี๋ยวนี้ประมาณอยู่ 700 ค่ะ หัวนี้ ก็มีหัวแพงกว่านี้ ก็อยู่ที่แฮงดันน้ำกับปั๊มของเฮาค่ะ ยิงได้เป็นไร่ก็มี อันนี้ยิงได้ประมาณข้างละ 6 เมตรถึง 10 เมตรนะคะ เพราะว่าแล้วแต่แฮงดันน้ำ แล้วก็เฮาสิเปลี่ยนหัวมันนี่เนาะ บางคนก็ผ่า อันนี้บ่ผ่าก็เอาลวดบังเอาค่ะ มันก็สิตบแล้วก็หมุนเป็นวงกลมเนาะ ข้อเสียมันก็คือได้เก็บมุมค่ะ แต่หากเฮาตั้งได้ 3-4 ชั่วโมง เฮาก็ค่อยมาย้ายสำหรับมะเขือเนาะ แล้วก็มี อันนี้เขาเอิ้นแมงกะเบี้ยค่ะ แถวบ้านเอิ้นแมงกะเบี้ยเนาะ ประดิษฐ์เอา ซื้อมา 350 ค่ะ ตัวหนึ่งนะ เขาเอิ้นเป็นเหล็กพร้อมกัน ดันขึ้นจั่งซี้ก็หมุนก็คือกับหัวสปริงเกอร์น้อยค่ะ แต่นี่วงมันสิได้ใหญ่กว่า ใหญ่แล้วก็เป็นเหล็ก เหล็กลงมาเนาะ นี่ก็มี นี่ค่ะเหยียบเนาะ นี่เอาสายยางเข้า น้ำเข้าทางนี้ค่ะ เราก็ถอนไปได้ลูกเบิ่ง เหล็ก เอาอันปักลงแล้วก็เอาสายยางสูบเสร็จแล้วเราก็ ขอโทษเด้อค่ะเด้อ เราก็เอาเท้านี่เหยียบลง ให้มันตั้งให้มันดีตรงๆ ค่ะ เนาะ อันนี้สำหรับเก็บมุม ถ้าบ่เก็บมุมเราก็ยืนหดเอาค่ะ เอาสายยางไปยืนหด อันนี้สำหรับน้ำออกน้อยแล้ว เพราะว่าอันนี้มันก็มีหูอยู่เนี่ยค่ะเห็นบ่เห็นบ่ยายแมวก็บ่เห็นแล้ว เป็นหูอยู่นี่เพราะว่ายายแมวตั้มได้ค่ะ ดันขึ้นมาสีน้ำพุ่งออกมานี่ก็ตีใบนี่หมุน อีกอันนึงของ ยายแมวเฮ็ดไว้คือ สมัยก่อนยายแมว เฮ็ดบวบงูค่ะ มันต้องสูงได้ค่ะเพราะ หลักนี้สูงได้เดี๋ยวนี้โว้ ติดประมาณ3 เมตรคุณค่ะ3 เมตร สูงเลยละสูงลิบ นี่มือยายแมวเนาะแค่ได้แค่นี้ มันก็สูงลิบไปพุ่นนะคะ แบกย้ายหดเอาค่ะ บ่มีเงินซื้ออันแต่ก่อนบ่ได้ซื้อ ระบบน้ำพุงเนาะเราก็นี่ประหยัด ประหยัดค่ะ อันนี้มี คล้ายกันค่ะ อันแป๊บนี่ เพิ่นเอาแป๊บที่เขาใช้ตอกน้ำสมัยแต่ก่อนนะคะ เจาะน้ำบาดาลนะคะ มาเฮ็ดดัดแปลงเอาเนาะ ออกแล้วก็หังหึงเพิ่นก็มีหู ปิดหูน้อยๆให้น้ำออกค่ะ ก็คือกับตัวนี้แหละค่ะ เนี่ย มันมีหูอยู่หูน้ำออกแล้วก็ตัวนี้ไปดันตัวนี้ ก็เหมาะสำหรับที่เป็นผักยืนต้นเนาะ เพราะว่า ได้หดนานๆได้ค่ะ แต่ถ้ามันข้อเสียมันก็คือ เวลาลมมานี่มันก็ไม่ได้ตามเป้าเขาได้อะค่ะ มันก็เปียกเป็นมุ้งอยู่ มันพอเสมอค่ะก็คือหัวสปริงเกอร์เล็กน้อย ค่ะเดี๋ยวแมวจะไปเปิดน้ำให้เบิ่งเนาะเวลามันเฮ็ดจังได ค่ะเบิ่งค่ะว่าก็ไปไกลอยู่เนาะ ก็ ประมาณ6 ถึง 10 เมตรแล้วค่ะว่า ระบบน้ำอะ เบิ่งไกลๆเนาะ เบิ่งมันเปียกกว่าทางปลายนะสิเปียกหลายกว่าทางกลางค่ะ เพราะว่ามันเป็นให้แบบนี้เราก็ต้องเอาลวด ใส่ ให้ทางกลางมันเสมอมันเปียกหลายกว่านี้ค่ะบนทางปลายมันสิเปียกหลายกว่ามันบ่ค่อยเสมอเพราะหัวน้อยสปริงเกอร์น้อยนะคะหัวสปริงเกอร์ใหญ่ก็เหมาะสำหรับ พริกมะเขือเนาะเพราะว่าเปียกบ่เสมอก็บ่เป็นหยังเท่าใด ค่ะบางคนก็อยากรู้ระบบน้ำเนาะยายแมวก็หาให้เบิ่งว่าทางนี้เฮ็ดแบบใดแด่เหมาะสำหรับหยังแด่อันนี้เหมาะสำหรับมะพริกมะเขือค่ะสำหรับผักยืนต้นจังกระเจี๊ยบนี่ก็ได้ค่ะ ถ้าเราบ่มีทุนหลายเนาะ หัวหนึ่งก็700เดี๋ยวเนี้ย แล้วก็มีขาแด้บางคนก็เอาใช้ขาตรงแบบนั้นก็ได้ค่ะ ถ้าว่าเป็นขาตั้งไม่ได้แต่ก็ต้องใช้เหล็ก ยาวแด้เหยียบ ลงก็มีโอกาสที่มันสิล้มได้ค่ะเพราะว่าแรงดันมันหลายเนาะ ต้องเฮ็ดหัวต่ำกว่านี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ ผู้ใดก็อันอยากรู้อยากติดอันกดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อสิถ่ายทอดวิธีเฮ็ดของผักอันไทหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เบิ่งว่าเฮ็ดกันแบบใด เฮ็ดหยังแด่เฮ็ดแบบใดแด่ ผู้ที่เริ่มต้นเฮ็ดใหม่เนาะบ่รู้จักว่าสิเฮ็ดแบบใดค่ะ อันนี้ก็ อันสำหรับ แบบนี้ก็ประหยัดแต่หากมันบ่ค่อยเปียกดีถ้าบ่มีลมเนาะถ้าลมมามันก็บ่เสมอค่ะลมพัดอะ แต่ก็ประหยัดแต่ ประหยัดเงินค่ะเพราะว่าลงทุนบ่ค่อยหลายเพราะหัวสปริงเกอร์น้อยเพราะว่าเฮาย้ายเอาเฮ็ดได้5-6ไร่ค่ะยังซื้อสายยางแค่2เส้นส่งยิง2หัวก็พอ ไว้ย้ายสลับกันเนาะ ค่ะคลิปนี้ ยายแมวก็พอส่ำนี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ